บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้เราสิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหยวน วันศุกร์ที่สิบเจ็ด ตุลาสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้กันก่อนพี่น้อง เลขบนนั้นมันออกกัน หนึ่งห้าสองเลขล่างนี่เก้าหนึ่งเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ ทั้งอุบลทั้งอำนาจเพิ่นก็ เอาเลขหน้าเป็นนั่น เอาเลขหน้าเป็น เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะทั้งอำนาจทั้งอุบลเพิ่นก็ ก็เลขตัวเดียวกัน ให้ว่า ได้หมดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้ใดซื้อ เก้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองสิได้ทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะ เพราะว่าเลขมันเลขหน้ามันออกก็ห้าห้าสองเลข ท้ายก็ห้าสองเนาะพี่น้องเนาะแถวอุบลแถวอำนาจเพิ่นเอาเลขหน้าเป็นเลขล่างเพิ่นก็ได้คือกันกับทางเฮา ได้คือกันกับทางพี่เนาะพี่น้องเนาะโชคดีกัน มาเบิ่งของเซียนหยวนบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งของเซียนหยวน ของของเซียนหยวนนี่ เมื่อวันจันทร์ที่สามของเพิ่นเข้าเข้าตัวเน้นพร้อมเด้ เข้า ห้าหกตรงๆแม่นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่เดี๋ยวสิมีหลัก มีของเก่าให้เบิ่ง เห็นบ่ ของเพิ่นเข้าห้าหกตรงๆเมื่อวันจันทร์เห็นบ่ เมื่อวันจันทร์เข้าห้าหกตรงๆเห็นบ่ของเซียนหยวน บัดนี้เมื่อคืนนี่บัดเป็นตกกลับเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่เข้าตกกลับ เลขวิ่งบ่เข้านี่ เมื่อคืนนี่เลขมันออกเก้าหนึ่งแม่นบ่ ของเพิ่นเป็นหนึ่งเก้าเข้าตกกลับก็ถือว่าเข้าคือเก่าแล้วพี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักนี่เห็นบ่ เข้าอีกแล้วพี่น้อง ของเซียนหยวน เข้าอีกแล้ว เลขเก้าคู่เนาะพี่น้องเนาะเลขเก้าคู่บนล่างไปกลับนี่เห็นบ่ เทียบใส่กันเบิ่งเข้าสองงวดติดแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่เข้าตกกลับ เมื่อวันจันทร์เข้าตัวตรงเนาะพี่น้อง มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อของเซียนหยวน อันนี้ของมื้อวันจันทร์ดอกนี่ เออ เลขมันออกเนาะพี่น้องเลขเลขบ่หนีหาหนีเก่าเลยล่ะ เลขไหม หากับบ่หนีเก่ากับบ่หนีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อยู่อยู่หลักสิบหมดทั้งบนทั้งล่างเนาะเก้าหากับเก้า เออแปลก อยู่หลักสิบ อยู่หลักสิบทั้งหาทั้งเก้า อ่ะมาเบิ่งต่อพี่น้อง วันศุกร์ สิบเจ็ดต้องเบิ่งคักเด้พี่น้องมันเขียนผิดตลอดไหม ลาว เซียนหยวน เอา นอนหนูไปเขียนอยู่อย่างนั้นเห็นบ่ เว้าพันในพ่ออันนั่นอ๋อเซียนหยวนล่ะพี่น้อง เว้าท่านพ่อข้าวเขียนผิดโอ้ย เป็นไปหลายล่ะ วิ่งบนรางเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีมือที่บ่ผิด เก้ากับสอง เก้านี่บ่หนีบ่ไปบ่มา อยู่แต่ของเก่าเนาะพี่น้อง เก้าคือเดินดีแท้ เก้าสามเก้าสี่เก้าหนึ่งอยู่นี่ เฝ้าเฮียนเฝ้าซ่านนะ ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องศูนย์สอง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เก้าสอง อืมเก้าสี่ งูขึ้นมาอีก มันบ่ไปใส่พี่น้องวนเวียนอยู่กับเก่านี่ล่ะ เกี่ยวเจียกับเก่านี่ เก้าสามก็มาสองงวดติดๆแล้วก็มาเก้าสี่เก้าหนึ่งอย่างนี้ เหลือเก้าสองนี่ล่ะพี่น้องนี่ย่างเก้าสองนี่ เก้าเจ็ดแล้วก็หกสาม หกสาม หกสี่ แปดคู่พี่น้อง แปดคู่บนล่างไปกลับงวดนี้แปดแปดคู่ งวดที่แล้วเก้างวดนี้แปด นี่แปด ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ เน้นที่สองศูนย์ สองเก้า หนึ่งเจ็ด หกสี่ เลขแปดคู่เพิ่นเน้นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองก็อย่าลืม เลขแปดคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออแปดคู่ถูกต้อง ว่าเขียนผิดดู อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนี่ ลาวเซียนหยวน วิ่งบนล่าง เก้ากับสอง จับคู่ศูนย์สองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเก้าสอง เก้าสี่เก้าเจ็ดหกสามหกสี่ เด่นที่ศูนย์สองหนึ่งเจ็ดเก้าสองหกสี่พี่น้อง นี่เห็นปะ สัญลักษณ์ของเพิ่น ลาววันศุกร์พี่น้องซ้ำนี่ละเออเพิ่นเขียนวันที่ละไข่แน่บาดนี้พี่น้อง สิบเจ็ดเห็นบ่เออบาดนี้เขียนวันที่ให้ยังสี่ไข่แน่เว้ย เอาแคปหน้าจอตามนี้ได้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเซียนยนต์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮามันๆกัน หลังจากรัฐบาลไทยมื้อนี้รัฐบาลไทยมื้ออื่นมันลาวพัฒนา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม